เราสามารถกินแบบเอา ของโลกใบนี้ Hi เรื่องราวของ vlog วันนี้ก็คือเราจะไปกินข้าวกัน ไปแบบงงๆ ไปแบบกระทันหัน เอาโดยรวมก็คือ happy นะ เพราะว่าหลังจากไปกินราเมงเราก็จะไปร้านชาที่ค่อนข้างจะเป็น favorite ของเรา ในปี 2024 นะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไปซ้ำไปบ่อยมากๆกับร้านชานี้ แต่อย่ามาตามเยอะเลยจริงๆ เพราะว่าทุกวันนี้รู้สึกเวลาไปก็คือร้านคนเยอะมาก คือถ้าทุกคนไปเยอะอีกเนี่ย สิริคงอาจจะไม่มีที่นั่งก็เป็นไปได้อ้อแล้วก็ vlog นี้เป็น vlog แรกที่เราลองทำแบบมีความชิลขึ้น ปี 2025 เนี่ยเราจะทำอะไรที่เป็น vibe ประมาณนี้มากขึ้น อาจจะแบบไปรีวิวร้านพวกอาหารญี่ปุ่น คาเฟ่หรืออะไรต่างๆ ที่มันเกี่ยวกับอนิเมะเกี่ยวกับความญี่ปุ่นทั้งหมด นี้แล้วถ้าเกิดว่าใครชอบก็คอมเมนต์บอกกันได้จะได้รู้ว่า เรามี vibe ที่ตรงกัน อ๋อเราเอาไปโรยใช่ปะ นี่ น่ากินอ่ะ ก็ใส่เลย จะเข้มไปไหมอ่ะ ถูกไหม ใส่ในนี้เลยใช่ปะ มันต้องสดชื่นมากแน่ๆเลยอีเมล อืม คือเส้นมันดีอ่ะ เส้นมันถูกต้องมากเลยอ่ะ มันเป็นอะไรที่สดได้ใช่ไหม มันจะไม่เค็มไปใช่ปะ
ก็สดชื่นดีออก
อืม ก็รสจัดอยู่ คือเราสามารถกินแบบเอา <laughs> เป็นเหมือนช้อน อืม อืม อันนี้ก็สดชื่นเนาะ กลิ่นเนื้อดีมากเลยอะ
เราก็จะลวกอุปกรณ์ทั้งหมดก่อน อันนี้เราก็จะลวกก่อน1วันนะคะ วิธีการชงก็จะเป็น 10 วิทุกรอบเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชาดำของจีนนะคะของเขาจะเป็นชาที่อัดแผ่นมาค่ะ แล้วก็มันจะแบบลงความชื้นที่ทำให้เกิดการพัฒนารสชาติทำให้มันมีความแบบนุ่มมากขึ้น คือถ้ายิ่งเก็บนานก็จะยิ่งนุ่มนะคะ
ค่ะ เก็บนานนี่หมายความว่า
เก็บนานหมายถึงว่าอย่างของที่ร้านเราก็จะมีแบบปี 2000หรืออะไรประมาณนี้ก็จะ
อ๋อ หูร้อนมาก หนูเป็นไรลูก หนูเป็นไรกลับมา น่ารักมากเลยอันเนี้ย ชอบอันเนี้ย อืมอันนี้ก็ดีนะ อร่อย ถูกต้อง ความถูกต้องของโลกใบนี้